ครับสำหรับคลิปนี้ก็ จะพามาดู หกล้อนะครับผม Rocky บักล็อก หลังจากเอาไปเก็บสีหัวมาแล้วนะครับ เพิ่งเอาออกจากอู่มาเมื่อนี้นะครับผม ไปเฮ็ดสีมากับตะกอนสงกรานต์เอาไปเฮ็ดมานะครับ ก็ แล้วแล้วนะครับ ก็เหลือเก็บ ไฟรายละเอียดนะครับต้องมาเฮ็ดเอาเอง สำหรับสีหัวเฮ็ดมาก็เนียบอยู่นะครับผม สมกับการรอคอย เกือบเดือนหนึ่งครับ ราคาเฮ็ดสีหัวมานี่หมื่นหนึ่งนะครับ พี่น้องว่าแพงบ่ สำหรับ เก็บสีนะครับ บ่ได้ปลาผูนะครับ เก็บแต่สี ขัด พ่นใหม่ เพราะว่าหัวรถยังทันได้ผุนะครับ ก็ มี ไฟแก้มนะครับเดี๋ยว มื้ออื่นสิได้ใส่ เพราะว่าหัวก็เอาออกมาหัวก็แล้ว ก็คันนี้ก็เป็น ยางเก่านะครับผม ยางเก่า ยางเก่าน็อตแปดตัวนะครับผม ช่วงล่างไงนะครับ เป็นเครื่อง หก หก บี จี หนึ่งนะครับผมร้อยเจ็ดห้าสีส้ม หรือหรือร้อยแปดห้า บางคนก็ว่าร้อยแปดห้านะครับแต่ในเหลี่ยมเขาลงร้อยเจ็ดห้านะครับ เดี๋ยวเปิดเบิ่งทางในนะครับ ทางในก็ สวยงามอยู่นะครับ ไฟตรงนี้ก็ออกนะครับผม ตัวนี้ออกวะออกนะครับ อืม ตัวไฟใหญ่ ไฟใหญ่บ่ออกนะครับเฮ้ยออกอยู่ อีเอาออกออกดับดับ ติดติดดับดับอยู่นะครับไฟใหญ่มัน ก็ ข้างในก็โอเคนะครับ สวยงามครบนะครับผม ระบบแอร์มีนะครับผม ตู้แอร์ คอมแอร์ยังมีนะครับแต่บ่เย็นนะครับ มีเช็คเบิ้ง ภายในถือว่าสวยงามนะครับ เป็น รถประกอบนะครับหัวนอกตาหวานนะครับ เป็นตาหวานเป็นหัวนอกนะครับ บ่ได้เป็นหัวไทยนะครับบ่ได้เป็นรถไทยเลยล่ะคันนี้รถประกอบครับ เดี๋ยวเปิดฟังนั้นให้เบิ่งนะครับ แต่งมาแล้วก็งามนะครับ อาจจะเหลือแต่กระบะนะครับที่นี่ ฟังนี่ แผงประตูประตูคางก็สวยงามนะครับอยู่ครบ นะครับ พื้นนี่ยังก็ดี กะ คำพอดีเนาะเอามา เดี๋ยวเดี๋ยวสิถ่ายยามกลางเว้นให้เบิ่งอีกนะครับ ราคาเบาๆนะครับผม สำหรับ ท่านใดหาอยู่ก็โทรมาสอบถามได้นะครับผม เดี๋ยวผมมียกหัวให้เบิ่งเครื่องนะครับ เครื่องก็จะเป็น ฝาสมนะครับเป็นเครื่อง นอกนะครับผม เครื่องดีคัสซี่สวย หัวสวย หัวสวยเนี่ยแต่กระบะนะครับผม เดี๋ยวสิไปสตาร์ท ฟังเสียงเบิ่งนะครับ ข้างบนก็ สวยงามนะครับหัวดีบ่มีผุนะครับ อืมก็คำเร็ว เดี๋ยวผมฟังนี้นะครับ ก็ มื้อนี้อาจสิถ่ายให้เบิ่งค่ำแหน่จักหน่อย แต่มื้อหลังเดี๋ยวสิ มื้ออื่นเดี๋ยวสิถ่ายยามเว็นให้เบิ่งครับ รอ เครื่องดีนะครับคันนี้ เดี๋ยวมีควันนะครับที่จางๆนะครับ เครื่องดีเลยนะครับผม เครื่องก็ ถือว่าโอเคนะครับ สำหรับคันนี้ก็ เปิดราคาไว้เบาๆก่อนนะครับผมบ่ทันได้เฮ็ดกระบะ ที่แรกว่าสิ เฮ็ดดัมนะครับว่าสิไปเฮ็ดดัมก็ มันก็สิเข้าหน้าฝนแล้วเนาะ เป็นกระบะหกเมตรนะครับผมคันนี้ กะ หกเมตร สิบนะครับ วัดเบิ้ง เดี๋ยว เปิดราคาไว้จัก สามสิบ สามสิบเจ็ดแล้วกันครับผม ต่อรองได้ เพราะว่าคลิปที่แล้วนี่บอกไปสามสิบสามสิบห้าเนาะ อันนี้ก็เฮ็ดสีหัวมาแล้ว ก็ ขอ ค่าเฮ็ดสีค่านั่น จักหน่อยนะครับผม สามสิบเจ็ดเอาตรงเลยไป สภาพนี้สามสิบห้าแต่ว่า บอกเขาสามสิบเจ็ดเพื่อมาต่อนะครับ เอาตรงๆ มันก็ มืดแล้วเนาะ พี่น้องก็สิบ่เห็นเดี๋ยวเอา ไว้คลิปหน้ามื้ออื่น เดี๋ยวถ่ายให้เบิ่งใหม่แล้วกันครับผม สำหรับผู้ใดสนใจก็โทรมาถามได้นะครับเบอร์โทรก็ ศูนย์ เก้า แปด สาม แปด หนึ่ง หก แปด แปด ศูนย์นะครับผม รถอยู่มหาสารคามนะครับผม อย่างเก่านะครับผม เอาคลิปนี้ค่ำแล้ว จบคลิปส่ำนี้นะครับผมสวัสดีครับ